สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม วันนี้พาพี่น้องมาขุดดินคือเก่าแหละ ออกงานบ่อเก่าคือเก่าครับ เราเอาให้เพิ่นอยู่ระเบิดพุ้นละดินเพิ่นนะ ดันภูคือเก่าแหละ เจ้า 200-8 ซุปเปอร์ XM พี่น้อง โอ้ ตม ตม ก็อะไรตมอ่ะ ตมไม่เอา ตมไม่เอา น้ำเพิ่นได้สูบออกให้ครับผม มีขี้โคลนขี้ตมเนี่ยแหละ ตรงนี้แล่นอยู่สามคันครับ รถดำ เดี๋ยวรอเจ้าเฮงๆ มาเข้ามาครับ ยังอ่ะ จมบ่ จมเตี้ย แม่งได้จม โอ้ย เถิงขึ้นบ่ได้ดอกเถิงอ่ะ พี่น้อง ว่าอยู่เป็นกระโดดแท้ป่ะ จมครับพี่น้อง เอฟจมบ่ เอฟอ่ะ เถิงมันขึ้นไปบ่ได้เด้เถิงพี่น้อง ไปไทยครับ งานหน้านี่แน่พี่น้องเอ้ย ดินมันยุบตัวครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องเท คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง แต่คลิปนี้เบิ่งเจ้าเศรษฐีตักดินขึ้นรถก่อนครับ คลิปหน้า คลิปหน้า พาไปเบิ่งหม่องเท ไอ้ออดว่าจมครับ ไอ้ออดว่า เขาเทดินไว้แล้วเขาปรับไว้พี่น้อง ฝนมันตกใส่เนาะ หน้าดินก็คือเก่า แต่ว่าพื้นตารางมันยุบ เพราะว่าน้ำมันไหลลงไปเซาะ รถเขาหนักๆ แล่นไปมันก็จมที่ละพี่น้อง จอดโดนหลายพี่น้อง เบิ่งบุ้งกี๋รถ แดงจึ่งขึ่งเลย บ่ได้ถืกดินจักเทื่อ จอดโดนหลาย หน้าฝนน่ะ มีงานก็เฮ็ดบ่ได้ ยามหน้าร้อนน่ะเฮ็ด แต่บ่มีงาน กลับกันเด้อพี่น้อง ดินเทถมทรายแน่นๆ เลยครับ เสียงนิ่มๆ เลยพี่น้องเอ้ย เจ้าเศรษฐี สีเสียงนิ่มๆ เลยครับ ตาเลยเด้อ เดี๋ยวไปนำ อ่ะ เจ้าบุญคำ ต่อเลยเจ้าบุญคำ โชเฟอร์ใหม่ครับ โชเฟอร์ใหม่ ตันเฮียง บาดเลยนะ ตันเฮียง เห็นได้
จมไหม
ยังคือจม
เอ้ยบอกว่าจมก่อน
จมก่อนยังขึ้นไปอยู่
แล้วก็นี่ อีกไอ้ห้องใหม่ก็ยังจมไง
เอฟจมปะ
บ่
บ่ต้องไปเทงเทงไปเทงถึงแต่
ครับเทงถึงไง
บ่ได้ถึงดิมันยุบ
แม่น
ดิมันอมน้ำแล้วรถหนักมันยุบอะนะ
ครับมันจมมันเนี่ย
มันต้องเทตารางอะไรไป
ครับ
เป็นไงความรู้สึก
สบาย
เอาขึ้นมาเปิดพัดลม
บ่มันเย็นอยู่
บอลเปิดได้พัดลมนะคันที่เปิดมา
อ๋อมันเย็นอยู่
สวิตช์มันมีอยู่
ครับมันเย็นอยู่
ย่านฮ้อนย่านฮ้อน
ดีต้นได้
<laughs> ตะเกียงสีต้นได้ โอ้ย ลงเก็บไปกินกับพี่น้องฝน เทวดาเฮา อย่าตกเด้อ ให้แล้วการแล้วงานก่อน ดินตับ ดินตับแน่นๆเลยพี่น้อง ดินตับอมน้ำ แห้งดีแน่นดีได้พี่น้อง เทลงนี่แน่นดีคักนี่ ดินจุ่มนี่ ยังได้บดอัดนะ แห้งแน่น ไป ไปครับ ครับ นะครับ แห้งเป็นจะไหน 165 ไปสโลว์สโลว์ โอ้ อากาศเย็นๆ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ไปครับ อีกคันหนึ่งครับ โชเฟอร์แมคโครจอดถ่าโดนลายรับเหรอ ฮ้อนมาได้ก็ยังนอนอยู่ มันต้องถมไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ ดันไปเรื่อยๆ ฮะ มันต้องดันลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ดินอมน้ำเนาะ มันนี่ไปเทดินอัดไว้อย่างสั้นมันนี่
บ่ได้ลงทางพุ่น ได้ลงทางนี้
เอาคือบ่ลงพุ่น
ทางพุ่นบ่ได้ดัน
โอ้ เราไปดันทางพุ่นลงไปล่ะ ลงไปดันทางพุ่นลงน่ะ มันสิไคอยู่ แสดงว่าสิโยไปก่อน ถ้าเอิ้นค่าดัน
ว่าแล้วกำลังดันอยู่
เออ
ดันมาได้แล้ว
มันดันนั่นแล้วก็สิลงง่ายดอก
นี่ ดินดำนี่ดี
บ่อยู่สีกตัวเราสิ
โอ้ยแล้วก็อยู่สีของเราเองอยู่แล้วล่ะ
เออปล่อยเราสีกเราสิ
ว่ากันก็ได้ เขาที่ไปเอา แก้วเห็ดไข่ยายกินเจียมาไป
เนาะเรื่องเราที่เรียมต้องไป
เดี๋ยวสิเรียน
เออเจ้าอย่าขี้ยังไปเอาเที่ยวใคร
โอ้ยขี่ไปพูดแล้วเที่ยงพูดแล้วจะไปเอาเราเอามาไว้
เออ เออ บ๊ายบายยังกินข้าวอะไรหรอกผมได้กินไปมั้งหัน
เรียนว่าก่อนที่สุด
ไส้หลาครับไส้หลาครับคันนี้
ได้ล่ะมักคัก
รถฟอร์ด้วยนี่ จะเอามาอีกคันหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง นี่แหละ4-5 มื้อนี่แหละจองไว้แล้ว จอดทานโดนโดนเนี่ยโอ้ย มีพวกเราโดนตื่นสองตื่น ไปครับสำหรับที่นี่ฝากไว้ที่นี่ก่อนครับผม ไปละเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบื้องหน้างานอีกจะคลิปครับสวัสดีครับ